สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พาไปย่างเลาะ บ่แม่นหยังดอกค่ะคลิปก่อนหน้านี้เป็นสีโศกมาน มื้อนี้ก็สิลองไปเลาะเบิ่งอีก แล้วเบิ่งดูว่ามื้อนี้สิโศกสิมานคือมื้อ ก่อนนั้นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาค่ะตามมาเลยค่ะ พูดถึงป่าก็หกอยู่ดอกค่ะพี่น้องช่วงนี้ ป่าหกทั้งแห้งทั้งหก มาพ้ออันแบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ เก็บแบล็คเบอร์รี่กินนำทางจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง นี่ แบล็คเบอร์รี่พวมสิสุกค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะแบบนี้ แบบนี้สิมีหนามค่ะ ถ้าแบล็คเบอร์รี่เพิ่นปลูกนี่มันสิบ่มีหนามค่ะพี่น้อง แบบนี้สิมีหนาม พูด กำลังงาม กำลัง พอกินค่ะ นี่ พูน ป่าช่วงนี้อะค่ะ หกหก แห้งแห้ง ไปย่างต่อพี่น้อง นี่หมากอันนี้เพิ่นเอิ้น Morning Glory เด้อค่ะพี่น้อง กินบ่ได้ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆสีมันสดสวย งามค่ะ อืมหอยหมีค่ะพี่น้อง หอยหมีหอยหมี เธอมาเรี่ยราดอะไรแถวนี้เนี่ย หืม ฉันจะเห็นตัวเธอไหม <laughs> เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องอ้าว ไปเดี๋ยวจังมาว่ากันค่ะ พอแล้วค่ะ คันเห็นโตมันก็โตไผโตมันเด้อพี่น้องเด้อหมู่เจ้าแล่นให้ทันจุลีเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปไป ลุยลุย <laughs> เอาพ้ออีกละพี่น้อง แต่ว่าแห่งเป็นฮอยเก่าแล้วล่ะค่ะบ่แม่นฮอยใหม่ดอกพี่น้อง ฮอยโดนฮอยโดนเติบแล้วค่ะ นี่ นึกว่าแม่นนั่น นึกว่าแม่นคนล่ากันล่าไปหมดแล้วค่ะ หนีก็ได้พี่น้องเพราะว่า ภูเขาหลังบ้านจูลี่ ประตูเปิด ประมาณเดือนหนึ่งค่ะเพิ่นเปิดให้ล่าสัตว์เนาะค่ะเพิ่นหัวก็ปิดค่ะอุ้ยอุ้ย แดดส่อง เพิ่นหัวก็เพิ่นหัวก็ปิดค่ะจูลี่ก็ บ่เห็นมันมาเลาะ เลาะเลาะดอมดอมมองมองแถวบ้านโดนแล้วก็นึกว่ามัน ถูกล่าไปหมดแล้ว <laughs> ที่ไหนได้ยังเห็นฮอยเขาอยู่ค่ะมาก่อนหน้านี้บ่มีฮอยเขาเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้มาพ้อฮอยเขา มาไหนๆมาฮอดแล้วไหนๆมาแล้วกะ บ่ต้องย้านเนาะพี่น้องเนาะเกิดหยังขึ้นแล่นอย่างเดียว สิย้านหยังมีสองขาอยู่เนาะพี่น้อง ไปค่ะ ฮอดแล้วค่ะเดี๋ยวจูลี่สิหาเลาะเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่บัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ค่ะแม่นบ่แม่นบ่ มาก่อนหน้านี้ มาก่อนหน้านี้มันบ่ทันออก นี่ มางวดนี้ออก นี่ค่ะเห็ดมันปู จูลี่บอกแล้วว่ามันเคยออก จูลี่เคยเก็บอันไปช่วงปลายปีค่ะบ่เคยเก็บช่วง ซัมเมอร์นี่ พอพอดีกันคลิปก่อนหน้านี้จูลี่ไปเก็บมันได้หลายจูลี่ก็เลยลองพาพี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้อีกเทื่อนึงว่า มันสิมันสิขึ้นบ่เนาะค่ะเพราะว่ามางวดก่อนมันบ่ขึ้น มางวดนี้ขึ้นอีหลีค่ะ เอาลุยต่อค่ะลุยต่อ ค้อนตามานำคือเก่านี่ค่ะ นี่เอาไปตา มีบ่น้อบัดนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้องป้ากับหกหก นะเดี๋ยวพอเราสิให้เบิ่งค่ะ นี่ก็อีกดอกนึงดอกน้อยๆนี่ค่ะ ซุ้มเก่ากันยังอยู่อยู่ดอกเด้อค่ะพี่น้องซุ้มเก่าก็ได้จูลี่ยังกินบ่ทันได้หมดดอก ว่าสิแกง ว่าสิแกงกับบ่มีอั่นผักอีตู้ค่ะพี่น้อง ตะเลียโตนหลาย <laughs> อยากกินแกงก็บ่ได้กินนำเพิ่นผักอีตู้บ่มี <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเลยก็สิต้องได้ผัดซะละค่ะ ผัดกินกับสตุ้งสเต็กแน่ผัดกินกับเฮ็ดอันอิหยังก็เนาะ พาสต้ากินแน่ซะละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆเอ๊ะมันสิใหญ่ให้อยู่บ่หือพี่น้อง ว่าอันนั้นก็น้อยหลายบ่เอาดอกปล่อยมัน ใหญ่ซะนี่ ได้สามดอกแล้ว สี่ดอกเลยไปนี่อีก นั่น อืม เอา เด็ดขามันไว้ โอ้แห้งแห้งแห้งนึกว่าสิบ่ขึ้นขึ้นอีหลีอ่ะ แต่แห้งบ่ขึ้นหลายดอกค่ะ แต่บ่มีหลายดอก โอ้นี่ก็สิบ่เอา ปล่อยไว้หั่นนี่ มีอีกบ่เนาะบัดนี้ เลยไปหั่นนะ อันพุ่นแม่นอยู่บ่เนาะน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้อง พากันเห็นอีกบ่หมู่เจ้าอ่ะ เหลียวเบิ่งซอยจุลีแหน่เด้อ เอ้า รอจะขาวก่อนซะนะ นี่ ย่างกายไปตัวนี้พี่น้อง นั่นก็อีกดอกนึง อันเป็นสีแห้งๆค่ะพี่น้อง ดอกแห้งๆ เหี่ยวๆ อืม นั่น แม่นบ่นี่หึ แม่นอยู่บ่นะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นนี่ โอ้ยเห็นบ่ค่ะ อืม อ้าวบ่เห็นคัก อืม โอ้ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่อยู่ เอ้ามีฮอดเสียงกบบัดนี้ อืม มันค่อยไปล้างไปเซ็ต มันค่อยไปเซ็ตไปล้างอยู่บ้าน อืมอันพูนแม่นบ่เนาะน่ะเนาะ เบิ่งเด้อ โอ้ยบ่แม่นดอกค่ะแม่นอิหยังบุ เลาะแล้วค่ะพี่น้อง คือสิเท่านี้ล่ะห้าหกดอกค่ะ นี่ อันแชนทราวช่วงนี้เขาสิเอิ้น มันสิมีชื่อเฉพาะของมันเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นสิเอิ้น White Chanterelle ว่าซั่นแล้วก็สิมีช่วงหนึ่ง ช่วง ต่อจากนี้ไปล่ะค่ะพี่น้อง มันสีดอกสีเหลืองๆเลยค่ะดอกสีสีใหญ่ๆอันนั้นเขาสิเอิ้นเอ่อ Golden Chanterelle ค่ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นอีก Chanterelle อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดมันปูหรือเพิ่นเอิ้นเห็ดมันปูเห็นคักบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไฟส่องบ่ ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ล่ะค่ะห้าหกดอกมื้อนี้ ว่าแล้วมันเคยขึ้น เกือบแม่นบ่มาเบิ่งอีก เอาไปตื้มกันบ่เป็นหยังดอกค่ะห้าหกดอกเอาไปตื้มกันอยู่บ้านซุ้มเก่าก็ยังอยู่อยู่ค่ะกินบ่ทันได้หมดดอกเพราะว่ามันหลายค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ เก็บเต็มตาพู้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นผู้ใดได้เบิ่งคลิปจูลี่ก็สิจำได้อยู่ดอกค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ อย่าลืม ไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคลิปน่ะได้หลายอยู่ เนาะค่ะอย่าไปเบิ่งแต่ผู้อื่นหลายมาเบิ่งจูลี่แน่ค่ะ <laughs> คนอื่นเขาเก็บเห็ดได้หลายหลายค่ะพี่น้องเขาได้เป็นกันคนเป็นพันเป็นหมื่นวิวค่ะจูลี่ได้ ได้หลักร้อยนึงดอกค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> จากแม่นสงสัย สงสัยสิขี้คร้านเบิ่งแล้วล่ะ เบิ่งทรงกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูลี่เลาะเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องบ่เห็นอีกดอกได้เท่านั้นล่ะค่ะ ไปแล้วฮ้อนหลายน้ำมันพายย่อย เนาะพี่น้อง ออกป่าก่อน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย